ท่ามกลางป่าลึกของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระจังหวัดกาญจนบุรีครับมีช้างป่าตัวหนึ่งที่วันนี้ครับไม่ได้มีแค่ร่างกายใหญ่โตน่าเกรงขามเท่านั้นแล้วแต่กลับมีสายตาที่มืดบอดลงทุกวันพี่งาคือชื่อของช้างตัวนี้ครับช้างป่าเพศผู้ที่เจ้าหน้าที่นะครับตรวจพบว่ามีภาวะตาบอดส่งผลให้เขาเนี่ยต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากในธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดทุกเวลาครับ เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2568 เวลา บ่ายโมง 30 นาทีครับผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าเป็นประธานในการประชุมออนไลน์ผ่าน Zoom Meeting ในครั้งนี้ครับโดยมีผู้เข้าร่วมจากหลากหลายหน่วยงานนะครับทั้งสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่งสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและเจ้าหน้าที่จากพื้นที่ภาคสนามก็เข้าร่วมด้วยเช่นกันครับซึ่งจุดประสงค์ในการประชุมครั้งนี้นะครับเพื่อหารือและวางแผนแนวทางการดูแลพี่งาช้างป่าตาบอดตัวนี้ครับหลังได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นะครับว่าพี่งาเนี่ยมีอาการมองไม่เห็นและเริ่มแสดงพฤติกรรมที่อาจเสี่ยงอันตรายต่อชาวบ้านเช่นเดินเข้าใกล้ชุมชนหรือหาทางข้ามถนนครับ เบื้องต้นครับสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าได้วางแผนจัดทำคอกชั่วคราวโดยใช้รั้วไฟฟ้าล้อมรอบครับเพื่อควบคุมพื้นที่ให้พี่งาเนี่ยปลอดภัยที่สุดพร้อมส่งทีมสัตวแพทย์ลงพื้นที่เพื่อตรวจติดตามอาการและประเมินสภาพจิตใจของช้างอย่างต่อเนื่องครับนอกจากนี้นะครับยังมีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่จากศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเขาน้ำพุครับรวมถึงนะครับหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระร่วมกันเฝ้าระวังและติดตามพี่งาอย่างใกล้ชิดในระหว่างที่มีการเตรียมพื้นที่รองรับในระยะยาวนั่นเองครับ ทางด้านของผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัตว์เลี้ยงนะครับได้ให้ข้อมูลว่าภาวะตาบอดในช้างป่าเนี่ยมีหลากหลายสาเหตุครับทั้งจากการติดเชื้อพยาธิในดวงตาหรือแม้แต่ผลกระทบจากอุบัติเหตุในป่าเช่นกันครับในกรณีของพี่งาเนี่ยอาจต้องใช้เวลารักษาหรืออย่างน้อยนะครับสร้างความมั่นคงทางจิตใจให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยที่สุดเพื่อป้องกันการตื่นตระหนกตกใจหรืออาการเครียดสะสมที่อาจนำไปสู่พฤติกรรมรุนแรงในอนาคตได้นั่นเองครับ พี่งาอาจจะไม่ได้มองเห็นท้องฟ้าหรือแสงอาทิตย์ที่ลอดผ่านยอดไม้ต่อไปนะครับแต่เขายังมีหัวใจที่เต้นอยู่หัวใจของสัตว์ป่าที่ต้องการเพียงความปลอดภัยและโอกาสที่จะมีชีวิตต่อไปครับกรมอุทยานเนี่ยยืนยันว่าจะไม่ทิ้งเขาไว้ข้างหลังอย่างแน่นอนครับขอเพียงสังคมไทยร่วมกันให้กำลังใจและเข้าใจการอยู่ร่วมกันของสัตว์ป่าอย่างถูกต้อง ถึงแม้ว่าธรรมชาติจะพรากสายตาไปจากช้างป่าตัวนี้ แต่เราจะไม่พรากโอกาสในการมีชีวิตที่ดีไปจากพี่งาอย่างแน่นอนครับ ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่พยายามช่วยเหลือช้างป่าตัวนี้ไว้มากๆเลยนะครับ
เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพ็ทพาเพลินในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย